เปิดข้อหาดีเจมะตูมจับโจร ส่อแววโดนหลายข้อหา สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ เปิดข้อหาดีเจมะตูมจับโจร ส่อแววโดนหลายข้อหาจากกรณี ดีเจมะตูมได้วางแผนจับมิจฉาชีพที่ชื่อว่า วาวา โดยแอบอ้างชื่อไปร่วมลงทุน จนมีผู้เสียหายสูญเงินกว่า แปด ล้านบาท ซึ่งคลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ จนเกิดแฮชแท็กก้งมะตูมจับโจรติดเทรนด์ร้อนบนโลกโซเชียล โดยในคลิปมะตูมและกลุ่มเพื่อนได้พูดคุยกับหญิงคนหนึ่ง ก่อนมะตูมจะก้มไปดูที่ข้อเท้าของหญิงคนดังกล่าว และพบว่าอีกฝ่ายสวมกำไล อี เอ็ม ขณะที่มีตอโรอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย สืบเนื่องจากกรณีคลิปจับโจรสุดเดือดของดีเจมะตูม ซึ่งในคลิปนั้นเผยให้เห็นเหตุการณ์บางส่วน ที่ดีเจมะตูมรวมถึงผู้เสียหายได้ทำการวางแผนล่อมิจฉาชีพสาว โดยทำทีว่าจะเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนๆ ที่ร้านอาหารที่มะตูมเป็นเจ้าของ รวมถึงได้ชวนหญิงคนดังกล่าวมาร่วมฉลองด้วย จึงเกิดการสอบถามถึงข้อเท็จจริงที่นำชื่อมะตูมไปแอบอ้าง เพื่อหลอกคนอื่นมาลงทุน แต่ถึงกระนั้นฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาก็ไม่ได้ยอมรับอะไร เกิดการถกเถียงกันอยู่พักใหญ่ก่อนจะมีคนมากระซิบกับมะตูมว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ชอบมาพากลนะ พกอาวุธมาหรือเปล่า ถ้าเกิดมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นในร้านจะทำยังไง จึงได้ทำการเปิดข้อเท้า ปรากฏว่าพอขาถกกางเกงขึ้นก็พบเข้ากับกำไล อี เอ็ม เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีคดีติดตัวอยู่ ไม่สามารถออกนอกประเทศได้ สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พาและควบคุมตัวทั้งพยานผู้ต้องหา รวมถึงผู้เสียหายไปที่สถานีตำรวจ ผู้หญิงคนนั้นถูกฝากขังทันทีโดยไม่ได้รับการประกันตัว ซึ่งมะตูมก็ได้มาสืบรู้ภายหลังว่าผู้หญิงคนนี้นั้นมีคดีฉ้อโกงติดตัวมากกว่า สิบห้าถึงสิบหก คดีกันเลยทีเดียว หนักสุดคือคดีของฉ้อโกง เอ ที เค มูลค่าความเสียหายประมาณ ห้าร้อย ล้าน และทางดีเจมะตูม ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่ออธิบายรายละเอียดเบื้องต้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและออกรายการโหนกระแส ทั้งนี้นายรณรงค์ ทนายความชื่อดังได้เปิดเผยว่าดีเจมะตูมส่อแววโดนหลายข้อหา ซึ่งกรณีดังกล่าวมองว่าหากฝ่ายคู่กรณีตัดสินใจจะดำเนินคดี อาจมีเรื่องการร่างกายจากการที่มีการตบตีและสาดน้ำใส่ รวมถึงกรณีที่ดีเจมะตูมเปิดขาคู่กรณีดูกำไล อี เอ็ม นั้น เป็นการกระทำอนาจาร นายรณรงค์กล่าวว่านอกจากนี้การนำคลิปไปโพสต์เป็นการหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา การด่าทอต่อว่าต่อหน้าผู้อื่นเป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้า หากดีเจมะตูมต้องการจะดำเนินการตามกฎหมายกับผู้ก่อเหตุรายนี้ ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่ไม่กระทำเอง เพราะหากคิดจะสู้กับมิจฉาชีพ พวกนี้อาจรู้กฎหมายยิ่งต้องระวัง กรณีนี้อาจทำให้เกิดความโมโหบันดาลโสได้ แต่ไม่ได้หมายความว่ากระทำแล้วไม่ผิด ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ